อ่ะ สวัสดีครับพ่อท่าน FC พ่อทองแหล่คนเดิม แนงแนงแนง อันนี้คือพ่อทองแหล่นั่งอยู่สั่นลอยของพ่อทองแหล่ อยู่บ้านพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อน ใจเย็น อ่ะ มาถามข่าว ถามข่าวหมู่เจ้า เป็นจังใด เลขออกมาแล้ว งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้น หมู่เจ้า เดี๋ยวเบิ่งกันนะ มีหม่องใดแน่ พ่อทองแหล่ได้เขียนไว้บ่ เดี๋ยวมันทบทวนกันนะเนาะครับเนาะ พ่อทองเดิมคนแหล่ทบทวนให้เด้อ ว่ามันออกหยัง เอา แนงแนงแนง ก็มันออกหยังกะท่านผู้ชม เย็นๆ เด้อครับเด้อ เปิดหาก่อน พ่อใหญ่นี่ เวลาสิโน่นสินี่บ่จักเตรียมเว้ย โอ้ อยู่อีกสมุดใบหนึ่งต้น ขอโทษ ขออภัยแล้วล่ะ เอ้า ออกมาแล้ว พอนะ พอนะ เอ้า มาที่นี่ ไหนล่ะ พ่อใหญ่นี่คือ นี่ จังไรแถวะ เอ้า ก็ซามันเถอะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังผมเว้า จะเข้า ออกเห็นแล้วล่ะ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้น เลขสองตัว เอาเลขหน้าก่อน เลขหน้านี่ หมุนสองครั้งแล้วครับเนาะ 261 384 เลขท้ายสองตัว โอ้ย เลขท้ายสองตัว 62 เลขท้ายสามตัว ลอตเตอรี่ 780 066 เลขรางวัลที่หนึ่ง แดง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  ก็รางวัลที่หนึ่ง 169530 169530 วนออกบ่ไปบ่มาอยู่นี่แหละ พ่อทองแหล่เคยเว้าเนาะครับเนาะ บ่ไปไสมาไส
ออกอยู่นี่เนาะ
ออกแต่ตัวเก่าตัวหยังอยู่นี่แหละครับท่าน เดี๋ยวมาที่นี่ว่าศาลใดเขาแน่
วนออกกันเลยครับ
เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิ
อันนี้เขาได้อยู่
เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิเบิ่งว่าหม่องใดเขาแน่ รายงานหมู่เจ้า โอ้ย ตายตาย มันสิบ่วนออก มันบ่มีตัวอื่นออกบ่หึ แนงแนงแนง ก็พ่อทองแหล่ก็รายงานหมู่เจ้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยว มันออกตัวใดบัดที่นี่ โอ้ อันศาลใดเขาแน่ก็สิบอกหมู่เจ้าตัว เอาเลขบักงิ้วก่อน บักงิ้วนี่เก้างวดครับ บักงิ้วคิวตลอด พ่อทองแหล่เข้ามาตลอดเก้างวด เก้างวดบ่เคยพลาดครับ เลขบักงิ้วคิวตลอด มันสิมี 71 73 19 32 41 26 มันออก 62 เนาะครับเนาะ 26 แล้วก็ 68 ก็เท่านี้แหละครับ บ่หลาย แล้วก็ 279 279 45 75 เท่านั้นครับ นี่คือเลขบักงิ้ว คือเลขบักม่วงบ่เข้าครับท่านผู้ชม งวดนี้ มะม่วงบ่เข้า บักม่วงคิวตลอดบ่เข้า มาท้ายคิงกับบักงิ้ว แดงแดงแดง เอ้า ไล่บอกไล่เข้าเข้าบ่เจ้า ข่อยสิขานให้เบิ่ง ปู่สิงห์ขอนนี่ เลขเซียมซี 752 เลขธูป 416 413 มีแต่หวาด มีแต่ขนแตกพุงหมู่เจ้า ป๊าด บัดที่นี่ต้นยางใหญ่กันนะ ต้นยางใหญ่นี่ เลขเซียมซี 917 เลขธูป 159 มีแต่หวาดเสียวครับท่านผู้ชม คันเป็น 7 ติ คันบ่เป็น 6 ติก็สิได้หมู่เจ้า เอา ดอนขุมเงิน ดอนขุมเงินนี่เลขเซียมซี 377 เลขธูปเข้าครับ 629 เข้า เลขธูปเข้าทั้งนี้เลย 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ 629 ดอนขุมเงินเข้าเนาะครับเนาะ ปู่ย่าดอนขุมเงิน เอา เจ้าแม่เกศนางกันนะ เจ้าแม่เกศนางอยู่วัดบ้านลำโกน เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น เลขเซียมซี 102 เลขธูป 524 กะหวาดเสียวเบิดล่ะครับ 02 พอนะ มันออก 30 เนี่ย เอา มีแต่ขนแตกกันท่านผู้ชม เอา บัดที่นี่ปู่ตา ปู่ตาบ้านไหนหน่อยเนาะ อันปู่ตาบ้านขมิ้นบ่ คือว่าแม่น 091 หรือ 691 อันนี้บ่เข้านะครับเด้อ เดี๋ยวสิเปิดไป บ่ได้ลืมเขียนคือ เอา ปู่ตาบ้านขมิ้น ปู่ตาบ้านขมิ้นเข้าท่านผู้ชม เห็นบ่ ศาลใหม่เข้าทั้งสองงวดเลย เลขเซียมซี 931 เลขธูป 826 ท่านผู้ชม ตรงๆ เลย 826 นี่คือเลขธูปเขานะครับเนาะ แล้วก็บ่าวอาร์ต หนุ่มอาร์ตนี่ให้ 33 นี่ปู่ตาบ้านขมิ้นเข้าครับ เดี๋ยวไปตามให้ หม่องใดเข้า เพิ่นให้เข้ามาสองงวดเลยครับ ปู่ตาบ้านขมิ้นน่ะ งวดที่แล้วก็ทั้งล่างทั้งบนเด้ แนงแนงแนงก้างวดที่แล้วทั้งล่างทั้งบน บัดที่นี่วัดล่าง บัดที่นี่ วัดล่างนี่ก็งวดที่แล้วก็ 903 เลขเซียมซี ออกตามหลัง บัดที่นี่งวดที่ผ่านมานี่ก็งวดวันที่ 16 นี่ 699 เลขเซียมซี เลขธูป 204 นั่นเห็นบ่ มีแต่ขนแตกพุง พุงพุงขนแตก เอาปู่พญาเต่า ปู่พญาเต่านี่เข้าครับท่านผู้ชม ปู่พญาเต่าเลขเซียมซี 073 เข้า แล้วก็ 912 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน ถือว่าเข้าทั้งล่างทั้งบน อันนี้คือปู่พญาเต่าเข้าทั้งล่างทั้งบน แม่ย่ามอมเด้อบัดที่นี่ ก็แม่ย่ามอมก็พอกับของพ่อทอง แม่ย่ามอมนี่เลขเซียมซี 590 ครับ แล้วก็เลข แล้วก็เลขปิงปอง 227 เลขปิงปอง 227 สมมุติเป็น 6 เนาะ แล้วก็เลขธูป 742 เห็นบ่ มีแต่ขนแตกพุง มีแต่พุงแตกขน บ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปตามต่อให้ ปู่ฤาษีตาไฟครับ ปู่ฤาษีตาไฟ 527 หรือว่า 079 นะครับเนาะ 527 กับ 079 นะครับเนาะ เอา ปู่ฤาษีตาไฟก็ถือว่าก็ขนแตกพุงคือเก่าล่ะ ปู่ขุนหาญ ปู่ขุนหาญท่านผู้ชม เข้าครับ เลขเซียมซี 170 เลขธูป 292 นี่ เห็นบ่ ปู่ขุนหาญจังได้งวด 30 ก็มีได้ครับ หม่องผมไปถ่ายทำอยู่ข้างหลังศาลน่ะ
แน่นอน
ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ บัดที่นี่ปู่ตาบ้านหนองโค้ง ปู่ตาบ้านหนองโค้งนี่ เลขเซียมซี 712 แล้วก็เลขธูป เม็ด 919 นี่ละมั้ง 919 ครับ หรือ 918 16 เอากระวาดเสียวกัน อาจสิไปเห็นอยู่ใบอีหยังอยู่ ผมถ่ายทำให้เบิ่งมันมีอยู่ 0330 นะครับเนาะ อาจสิได้ เจ้าแม่ดอนยาง เจ้าแม่ดอนยางนี่ เลขเซียมซี 323 เลขธูป 379 หรือ 279 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน เอาถือว่าเข้า เจ้าแม่ดอนยางเข้า ปู่ฤาษีกัดเหล็กครับ บัดที่นี่ ปู่ฤาษีกัดเหล็กเข้าครับ ปู่ฤาษีกัดเหล็กเข้านะครับ 034 ปู่ฤาษีกัดเหล็กคัก เลขเซียมซีเพิ่น 034 เข้านะครับเด้อ แล้วก็เลขธูป 524 มีแต่ขนแตก อันนี้เข้า ปู่กัดเหล็กเข้า
นี่
ปู่กัดเหล็กเข้านะครับท่านผู้ชม บัดที่นี่ว่ามันเหลือหยังแน่ บัดที่นี่สุดท้ายมั้งนี่ผมว่าดงผู้ดิน ดงผู้ดินนี่ก็ โอ้ 566 พอนะ เลขเซียมซี แล้วก็เลขธูป 989 อ่ะ บัดที่นี่อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ เดี๋ยวหม่องใดบ่ทันได้ไปถาม หม่องใดบ่ทันได้ไปตาม จังคุณสอย จัง เดี๋ยวผมสิไปฝันอยู่เกี่ยวกับคุณสอยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมสิไปตามมาให้งวดประจำวันที่ 31 งวดต่อไปก็คือ 31 นะครับเนาะ กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เดี๋ยวสิไปตามต่อหมู่เจ้าคนเอื้อยสอยมาเข้าฝัน พ่อทองแลว่าให้เอื้อนเอื้อย <coughs> ขออภัยครับ ว่าให้เอื้อนเอื้อยครับ <coughs> เดี๋ยวพ่อทองแลสิไปขอไปเอื้อนเอื้อย คือเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เอา เป็นไดหมู่เจ้า ได้โชคได้ลาภใหญ่ งวดก็สิผู้ใดก็สิมีนะครับเนาะ แต่ว่าคุ้มมีไอ้ป๋องมีไอ้แป๋งติ <laughs> บ่ถืกแต่แม่ผู้เดียวคือแม่ยายบอ เขาให้ตัวใดหรือจังใดก็มีแต่เว้าคำเดียวว่าบ่ เขาเอามาขาย 62 มาให้ก็บ่เอา บ่นะครับเนาะ มีผู้เดียวบ่ถืก <coughs> อ่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีงวดต่อไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อทองแลสิพาไป หม่องใดบ่ทันได้ไปได้หยังงวดที่ผ่านมา หรือก็หม่องใดเข้าก็สิไปตามต่อมาให้หมู่เจ้า บ่ได้ตามต่อดอก ตามเลขนี่ละ มาให้หมู่เจ้าได้เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ งวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 หมู่เจ้า เดี๋ยวพ่อทองแลสิไปตามไปถามมาให้ หม่องใดเข้าบ่เข้า หม่องใดให้ขนแตก ก็สิไปถามเพิ่นเบิ่งว่า คือเป็นซั่น ขนคือแตกพุงเท่านั้น คือบ่ตรงๆ เลยสิเด้ เดี๋ยวพ่อทองแลสิไปถามไปนะครับเด้อครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พ่อทองเดิมคนแลสิไปหาขอโชคขอลาภให้หมู่เจ้า ตามหารางวัลที่ 1 เลขท้ายให้หมู่เจ้าได้ปังๆ พูดร้อยแล้วร่ำรวยๆ กันทุกของทุกคน ตัวเอฟซีพ่อทองแลคนเดิมเนาะ มาที่นี่ติ ก็ขอลาอวยพรให้หมู่เจ้างวดวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ให้หมู่เจ้าร่ำๆ รวยๆ ไว้ สวยๆ งามๆ กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมงวดต่อไปนะครับเนาะ โปรดกดติดตามแล้วก็ถ้าเบิ่งว่าสิไปศาลใดศาลแรก งวดใหม่นี่ งวดประจำวันที่ 31 นี่ เข้าหลายศาลอยู่ครับ บักกกบักงิ้ว เดี๋ยวงวดที่ 10 มี บักงิ้วนี่ เข้าตลอดเนาะครับเนาะ สมกับชื่ออยู่ บักงิ้วคิวตลอด เก้างวดครับ บ่เคยพลาดท่านผู้ชม ก็งืดคือกัน เดี๋ยวสิไปตามให้เบิดละ เอา เท่านี้ละ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะครับเนาะ แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับกับครอบครัว อันพี่น้องเจ้า อันอีหยังก็อันคู่ใจเจ้า รถเจ้านั่นน่ะ จะให้ไปกินข้าวลิงคือรถพ่อทองแหล่ ให้ไปดีมางามทั้งไปทั้งกลับตัวเนาะ เอาตัวนี้ละ ข่อยสิ อันซ้ำ อันหนุ่มอามไปรับ อันผู้ใดล่ะ ผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่หลักกิโล ชื่ออาจารย์ป้อมบ่นะครับ นี่ไปรับมาอยู่ พ่อทองแหล่ได้ยินเพิ่นเว้ากัน เพิ่นเพิ่งมาถึง เดี๋ยวเลขเพิ่นเข้าครับ 370 อาจารย์ป้อม บอกค่อยๆ เดี๋ยวซุมนั่นสิได้ยิน นี่ผมก็มาฮอดนี่ พ่อทองแหล่นั่งอยู่สั่นลอย เอา ตอนนี้เราขอให้หมู่เจ้าร่ำรวยงวดต่อไป เฮงๆ สวยๆ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งาม นี่คือป้าต๋อยแชนแนล เพิ่นเพิ่งมาจากหลักกิโลนะครับเนาะ เอาเท่านี้ล่ะครับท่านผู้ชม เพิ่นสิมาถามผมอยู่ เอา ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี งวดประจำวันที่ 31 ต่อไปนะครับเนาะ ขอเอาเท่านี้ละ สวัสดีครับ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามทุกท่าน ไป